ข่าวฟุตบอลไทยวันนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สโมสรโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ หนึ่งในทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมนี ได้เดินทางมาประเทศไทย เพื่อแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ พบกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดในงาน หนึ่งหนึ่งสี่ Celebration บี จี ปทุมยูไนเต็ด x บี วี บี ดอร์ทมุนด์ การแข่งขันครั้งนี้ได้รับความสนใจอย่างมากจากแฟนบอลทั่วประเทศ นอกจากการแข่งขันแล้ว ดอร์ทมุนด์ยังได้เปิดตัวชุดแข่งขันใหม่ ที่ถูกออกแบบด้วยโทนสีเหลืองตัดกับสีดำลายทางของเสื้อเหย้าใน สาม ฤดูกาลที่ผ่านมา ถูกนำมาปรับใช้ได้อย่างลงตัว ชุดนี้จะถูกสวมใส่ลงสนามครั้งแรกในเกมกระชับมิตรกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ที่สนาม บี จี ปทุมยูไนเต็ด วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบ นาฬิกา งานเปิดตัวจัดขึ้นที่สุขุมวิท สิบเอ็ด มีการจัดกิจกรรมหลากหลาย เพื่อให้แฟนบอลได้มีโอกาสใกล้ชิดกับนักเตะ และชุดแข่งขันใหม่ บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความคึกคักของแฟนบอลชาวไทย ก่อนรับชมข่าวต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเรานะครับ ถ้ากดแล้วไปชมข่าวต่อไปกันเลยครับ เมืองตรังยูไนเต็ด ทีมในศึกฟุตบอลไทยลีก สาม โซนภาคใต้ ได้ประกาศคว้าตัวอรชุน ช่างม่วง กองกลางตัวรับจาก เอฟ ซี ยะลา มาร่วมทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว การเสริมทัพครั้งนี้ ถือเป็นการยกระดับความแข็งแกร่งของทีมอย่างมาก เนื่องจากอรชุนเป็นนักเตะที่มีความสามารถและประสบการณ์ในการแข่งขันในระดับสูง เจ้าเชิด อายุ ยี่สิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร เล่นได้ทั้งตำแหน่งกองกลางตัวรับ และเซนเตอร์แบ็ก ฤดูกาลที่ผ่านมา เขาลงเล่นให้ เอฟ ซี ยะลา ในลีกไทยลีก สาม ทั้งหมด สิบแปด นัด ก่อนหน้านี้ อรชุนเคยเป็นเด็กปั้นของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด และผ่านการค้าแข่งกับหลายทีมในลีกไทย เช่น อุดรธานี เอฟ ซี อยุธยายูไนเต็ด น่าน เอฟ ซี และล่าสุดคือ เอฟ ซี ยะลา การย้ายทีมของเขาครั้งนี้ ได้รับความสนใจจากแฟนบอลเป็นอย่างมาก และจะช่วยยกระดับทีมเมืองตรังยูไนเต็ด ให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นในการแข่งขันฤดูกาลหน้า ทัพหลวงยูไนเต็ด ทีมในศึกไทยลีก สาม ได้ประกาศแต่งตั้ง นิธิกรศรีประเสริฐ หรือโค้ชปอ เข้ามาทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมอย่างเป็นทางการ ซึ่งการแต่งตั้งครั้งนี้ได้รับการตอบรับอย่างดีจากแฟนบอลและผู้เล่น เนื่องจากโค้ชปอมีประสบการณ์ และความสามารถในการนำทีมให้ประสบความสำเร็จ นอกจากนี้ ทัพหลวงยูไนเต็ด ยังได้เสริมทัพด้วยการคว้าตัว ราอูล อูเช เอนดูกา กองหน้าดาวยิงสัญชาติไนจีเรีย มาร่วมทีมในโควต้าต่างชาติ ราอูลเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการทำประตู และเคยผ่านการค้าแข่งกับทีมดังในต่างประเทศ เช่นไปเวง เอฟ ซี กัมพูชา และล่าสุดเล่นให้กับเกษมบัณฑิต เอฟ ซี ในไทยลีก สาม การที่ทัพหลวงยูไนเต็ด สามารถคว้าตัวเขามาร่วมทีมได้ ถือเป็นการเสริมทัพที่มีคุณภาพ และจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมในฤดูกาลหน้า บี เอฟ บี พัทยาซิตี้ ทีมในลีกฟุตบอลไทย ได้ประกาศคว้าตัวการดนัย กิ่งมหาสมบัติ ผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปี มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ การเสริมทัพครั้งนี้ ได้รับการตอบรับอย่างดีจากแฟนบอล เนื่องจากการดนัยเป็นนักเตะที่มีฝีมือ และมีอนาคตที่สดใสในวงการฟุตบอลไทย เจ้าภูมิ การดนัยกิ่งมหาสมบัติ เป็นผลผลิตจากโรงเรียนอ่างศิลา ซึ่งมีชื่อเสียงในการพัฒนานักเตะเยาวชน เขามีประสบการณ์เล่นในลีกไทยลีก กับสโมสรอ่างศิลา และล่าสุดได้ลงเล่นให้กับศรีราชา มาซาเจแปน เอฟ ซี ในฤดูกาลที่ผ่านมา การที่ บี เอฟ บี พัทยาซิตี้สามารถคว้าตัวการดนัยมาร่วมทีมได้ ถือเป็นการเสริมทัพที่มีความสำคัญ เนื่องจากผู้รักษาประตูเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญในการแข่งขัน การที่มีนายด่านที่มีฝีมือและความสามารถเช่นการดนัยจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมได้อย่างมาก ในฤดูกาลหน้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวฟุตบอลใหม่ๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้อัปเดตข่าวสารกันทุกวัน ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ